ครูแก้วจบชั้น ป.4 แกโชคดีแกได้เป็นครู สมัยก่อนใครๆ ก็รู้ คนเป็นครู ป.4 มากมาย ศิษย์ทั่วไปได้ดิบได้ดี
อ้าว นักเรียนทั้งหลาย เงียบ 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 อย่าโห่ อย่าโฉ อย่าฉาว ถ้าใครไม่เชื่อครู เดี๋ยวครูไล่ออกไปนอกห้องเลย
ครูแก้วแกรู้ผิดถูก รักศิษย์เหมือนลูก หวังปลูกให้ได้ดี เด็กๆ ทะเลาะตบตี ครูแก้วมีความยุติธรรม ไม่ใจดำให้คนนินทา
อ้าว เด็กหญิงปุก บอกครูสิ เด็กชายมีทำอะไรเธอ
หนูนั่งนิ่งๆ เขามาแทงหนูก่อน หนูแทงเขามั่ง เขาเอาตั้งควัดหัว
พูดอะไรก็ไม่รู้ ควังทะแม่งทะแม่ง เอ้า เด็กชายมี ครูจะตีเธอด้วยไม้แส้ง แล้วเธออย่าเด้งนะ
ครูแก้วแกชอบตลก นิทานโกหกเล่าให้เด็กฟัง ชอบหยอกเด็กๆ บ่อยครั้ง ใครได้ฟังก็ต้องเฮฮา ครูเมตตาลูกศิษย์น่าดู
เอาล่ะนะ เพื่อเป็นการประหยัด ครูจึงให้นักเรียนคดข้าวห่อมาโรงเรียนทุกวัน อ้าว เด็กชายแดง บ้านเธอแกงอะไร
แกงไก่ครับ
เด็กชายดำล่ะ
แกงปลาจ้องมังครับ
เด็กชายเล็กล่ะ คั่วจิ้งจังกับปลาลางเจี้ยนครับ ดีมาก คดข้าวมาเยอะๆ ครูจะเอาลูกเหรียงดองมาเผื่อ กินกันให้หอมโฉไปทั้งห้องเลย
ครูแก้วแกคนรักศิษย์ ครูอังกฤษวันนี้ไม่มา ขืนปล่อยเด็กเสียเวลา ครูเมตตาเลยเข้าสอนแทน เด็กชายแมน stand up ครู
Stand up.
Good morning, teacher. อ้าว เธอ ทำไมถึงมาโรงเรียนสายฮะ
รถผมยางมันทู่ครับ
ประจำเลย ไม่สิงหนึ่งก็สิงหนึ่งทุกวันเลย อ้าว ดูในกระดาน RAT อ่านว่าแรด แปลว่าแมว แมว ครูครับ ครูครับ เห็นครูภาษาอังกฤษบอกว่าแรดแปลว่าหนูนี่ครับ อ๋อ ถ้าอย่างนั้น บางทีก็แปลว่าแมว บางทีก็แปลว่าหนู